โบสถ์ขีดนี่ถึงละ
ครับ
บนคนมันไม่ถึงที่ ไม่เงี้ยหรอ
แล้วลุงมาจะมาถูกกันเนี่ยตัวมาลุงตัวลุงเลียงมาแหกะ
แอน
ลุงมาให้ตัวลุงเลียงมาแหกะ
น่าจะ
น่าจะมาถูกอยู่เนาะ
ถูกกะเดี๋ยวลงมาถึงเอิ้นเข้ามา
ลุงมันมีเสาเครื่องใหญ่วะ
อันนี้ว่ะ
โทรศัพท์ผมมีสัญญาณเนอะ
ไม้ข้าวหลามดูปันฟันบะแหล่ซ้ายมือเนี่ย
จากเลยอุ้ยน้ำห้วยใสขนาดเลย
พันดาว
พันดาว
ไหนโบสถ์นี่เหมือนโบสถ์สักคำเดียว
โอ้
มีไฟอยู่เนอะนี่นะ
โบสถ์บ้าน เออมีเสาไฟฟ้าแล้วมันร้องมันมาจากไหนนี่เสาไฟนี่
แสดงว่าพลังน้ำแน่นอนนะนี่นะ
จุดตรวจเอามีจุดตรวจด้วย ตรวจอย่างเนี้ย
แต่พอบันไดมันเตียวขึ้นนะ
โอ้ย
เหมาะอะไร
มีน้ำตกด้วยอ่ะ อาบน้ำอาบน้ำอะไรเอาลงน้ำเนี่ยอะไร
ไฟฟ้านี่น่าจะเป็นพลังงานน้ำเนาะ
ถูกต้องถูกต้องอุ้ยอันนั้นไอ้อย่างอ่ะขาวโมงโมงอ่ะ
สายตาก็กว้างไกลเนาะ
นั่งฮะ
ต่างก็งกนี่เหรอ
คนนั่งกลางเนี่ย
ตาดี
นี่เรา นึกว่าคนเสื้อฟ้านี่ น้ำไทยหัวล้อ ฟ้าเอาไง
อ๋ออ๋อ
มันมาถึงแล้วกัน
อ๋อบอเดี๋ยวก็เตียวลงมาท้ายนี่จะจอดบนนี่แหละอ๋อเอาเลย ไปเดี๋ยวเสียกลางเต็นท์เธอ ถ่ายรูป
ฮะถึงแล้ว
อ๋อนี่บนนี้อ๋อพี่แรม อ๋อ
นี่ก็บนนี่กันนี่
เนี่ย
ที่กลางเต็นท์อ่ะ
อ๋อ
บ้านหัวฝายนี่เหรอ
เดี๋ยวพอบนเนี่ย
นี่หานี่โซลาร์เซลล์อะ
เอากับพ่อสาวน้อยน้ำฝนกับพ่อสาวน้อยโอ้ถึงแล้วเฮ้ยมินี่แหละ
อ่าเลย
ครับครับ
ตัวที่อิงก็ยังมาเลยเนี่ย
โอ้เขาจอดบนแล้วอย่างเขาจอดลุ่ม
เอาจองตั้งแต่เตะ
เขาก็เอาตัวเนี่ยบอก